เรื่องราวที่เกิดขึ้นจนมีคนตายไปหลายคนในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมานั้น ในขณะนั้นเพราะว่าคนที่ตายกลายเป็นเหยื่อของสัตว์ป่าดุร้ายหรือแม้แต่เหยื่อที่เป็นพระธุดงค์ก็มีอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าเหยื่อทั้งหมดนั้นไปพลาดท่าได้ยังไง อย่างที่เป็นชาวบ้านนั้นไม่แปลก แต่เป็นพรานกับพระธุดงค์ไม่น่าจะเสียท่าได้ง่ายแม้กระนั้นก็ยังไม่มีใครตามล่าเสือที่คิดว่าเป็นต้นเหตุได้แม้แต่คนเดียวหรือแม้กระทั่งจะพบเจอมันก็ไม่มีใครพบเจอมันเลยแม้แต่สักครั้ง ด้วยการดำรงชีวิตที่ต้องหาเลี้ยงชีพ ชาวบ้านจำเป็นต้องไปล่าสัตว์หาของป่ากันเป็นปกติ แต่ก็มีการระมัดระวังตัวกันมากขึ้นไม่ประมาทหรือว่าเผลอเลอจนพลาดพลั้ง จนทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นเหยื่อเสือไปได้อีก ซึ่งก็ได้ผลมากสำหรับชาวบ้านในแถบนั้น แต่ผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลที่กินพื้นที่ครอบคลุมถึงเขตแดนของ2จังหวัดผู้คนต่างถิ่นก็เข้าไปหาของป่าล่าสัตว์เช่นเดียวกัน สมัยนั้นข่าวสารการสื่อสารไม่ค่อยจะเข้าถึงก็เลยไม่มีใครรู้ว่าแถบอื่นๆนั้นจะมีเรื่องราวของคนที่ถูกเสือลากไปกินหรือไม่ แต่ในแถบ 3-4 หมู่บ้านใกล้ๆกันเกิดเรื่องมาปีกว่าเข้าไปแล้ว แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะหนีหายไปทางอื่น แม้ว่าจะมีการออกตามล่าอยู่หลายครั้งก็ตาม ถึงจะไม่พบเจอตัวแต่ก็มีการใช้ปืนยิงไล่เพื่อที่จะผลักดันให้มันตกใจกลัวเพื่อให้มันหนีไปและให้มันตกใจเข้าไปในป่าลึก หรือไม่ก็ไปทางอื่น แต่ก็ไม่ค่อยจะเกิดผลอะไรมากนัก เพราะแม้แต่ชาวบ้านในแถบนั้นจะระวังตัวกันมากแค่ไหน ก็ยังมีพรานหรือว่าชาวบ้านต่างถิ่นเข้าไปตายอยู่บ่อยๆ เพราะไม่เคยฟังคำเตือนของคนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้น ที่น่าสลดใจมากก็คือ พระธุดงค์ที่ต้องมามรณภาพละสังขารโดยที่ไม่ถึงเวลาอันควร ล้วนแล้วแต่เป็นพระหนุ่มๆที่พรรษายังไม่มาก หรือตบะสมาธิยังไม่แก่งกล้ามากพอปีกว่าๆที่เกิดเรื่องขึ้นนี้ ชาวบ้านย้ายถิ่นฐานเข้าออกบ้างเป็นปกติ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในสมัยนั้น ที่ทำกินเดิมก็ขายให้ผู้ที่มาอยู่ใหม่ได้ทำกินกันต่อไป จำนวนนั้นก็มีหญิงสาวอายุราวๆสัก30ต้นๆรวมอยู่ด้วย ที่ย้ายมาอยู่ในหนึ่งของหมู่บ้านในแถบนั้น แต่ว่ามาเพียงคนเดียวไม่เห็นว่าจะมีลูกมีผัวตามมาด้วยแต่อย่างใด ได้ที่ทำกินต่อจากเจ้าของเดิมเกือบ10ไร่ที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ใกล้ทางเข้าป่ามากที่สุดปีกว่าๆก็ไม่เห็นว่าจะมีการเพาะปลูกอะไร ทำมาหากินด้วยการเข้าป่าเพียงอย่างเดียว จนพื้นที่ที่อยู่นั้นรกขึ้นไปด้วยต้นไม้และหญ้า แทบจะมองไม่เห็นเรือนที่อยู่อาศัย ซึ่งเรือนก็เป็นเรือนหลังใหญ่ที่ได้ต่อมาจากเจ้าของเดิม ความเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจาหรือว่าสุงสิงกับใคร ก็เลยไม่มีใครสนใจอะไรมากนัก หรือแม้แต่ชื่อก็ยังไม่มีใครรู้จักกันเลยว่าชื่ออะไรเวลาเข้าป่าก็เห็นเพียงแค่ย่ามใบเก่าๆกับไม้ที่ถือติดมือเอาไว้เพื่อกันงูเงี้ยวเกี้ยวขอ เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปที่หาของป่า แต่ว่าไม่มีใครสังเกตว่าเธอไปเก็บหาอะไร แล้วไม่เห็นว่าหญิงสาวนางนั้นจะเกิดความหวาดกลัวเสือที่ออกมาฆ่าคนตายไปหลายคนที่ผ่านมาแต่อย่างใด ยังคงเข้าป่าตามปกติแต่เข้าไปเพียงคนเดียวเท่านั้นชาวบ้านที่เห็นก็ทำได้เพียงแค่ช่วยภาวนาอย่าให้เธอโชคร้ายเข้าไปเจอกับเสือก็เท่านั้นระหว่างที่ชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตกันปกติอยู่นั้นการตายก็ยังมีอยู่ประปรายแต่เกิดจากคนต่างถิ่นและชาวบ้านที่เผลอเลอบ้างต่อมาก็มีพระธุดงค์หนุ่มเข้ามาปักกลดอยู่ชายป่านอกหมู่บ้านที่อยู่หมู่บ้านไกลสุดจนเมื่อชาวบ้านเห็นก็ได้ไปนิมนต์ให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านจะได้ปลอดภัยและเล่าเรื่องของเสือที่เกิดขึ้นให้ฟังพระธุดงค์รูปนั้นท่านก็ได้แต่รับฟังแล้วก็กล่าวปฏิเสธชาวบ้านไป จึงไม่มีใครเข้าไปรบกวนท่านอีก2 วันผ่านมาก็ยังเห็นท่านออกไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้านตามปกติเดินไปถึงหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันเพื่อโปรดญาติโยมที่บอกว่าไม่ค่อยจะมีพระเข้ามาหรือที่มากับมามรณภาพจนหมดจากการกระทำของเสือด้วยความเมตตาจากพระหนุ่มชาวบ้านก็เลยช่วยกันภาวนาให้ท่านอยู่จนครบกำหนดที่อธิษฐานเอาไว้ก่อนที่จะธุดงค์จากไปด้วยความปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นผ่านไปเกือบอาทิตย์ท่านก็ยังคงออกมารับบิณฑบาตตามปกติแต่ครั้งนี้ท่านได้กล่าวเตือนชาวบ้านให้ระวังเสือกันด้วยทุกคนเพราะว่าเสือที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนั้นมันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงที่มาจากคนและเป็นหญิงสาวเสียด้วยซึ่งก็มีมารยาสารพัดที่จะหลอกล่อให้เหยื่อหลงออกไปเป็นเหยื่อได้ที่สำคัญก็คือหญิงสาวนางนั้นมีวิชาอาคมติดตัวมาด้วยไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อคืนท่านก็เจอมาแล้วด้วยตัวของตนเองชาวบ้านที่ได้รับฟังต่างก็พากันนิ่งอึ้งไม่รู้ว่ามีใครเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะดูไม่ออกอีกอย่างถ้าจริงก็คิดว่าพระหนุ่มอย่างท่านซึ่งมีพลังสมาธิยังไม่มากนักก็ไม่น่าจะรอดเช่นนี้มาได้และที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยพบเห็นว่ามีใครมีลักษณะตามที่ท่านบอกกล่าวเตือนชาวบ้านจนครบทั้ง4หมู่บ้านไม่รู้ว่ามีใครเชื่อสักคนหรือไม่ผ่านไปหลายคืนหลังจากที่เสือสมิงนั่นมารบกวนการภาวนาของพระหนุ่มครั้งแรกและถูกไล่ออกไปมันก็โผล่มาให้เห็นอีกเริ่มด้วยการใช้มารยาหลอกล่อเช่นเดิมให้พระหนุ่มไปจากกฎให้ได้เพราะว่าบริเวณรอบๆกลดได้กำหนดจิตเอาไว้ว่าจะใช้เพียงแค่ภาวนาฝึกปฏิบัติธรรมสิ่งชั่วร้ายต่างๆหรือแม้แต่เสือสมิงก็เลยไม่สามารถที่จะเข้ามาแพร่ผ่านได้แม้จะมีวิชาอาคมมากมายเพียงใดก็ตามนางเสือสมิงใช้เวลารบกวนสมาธิพระหนุ่มอยู่นานท่านก็ไม่ยอมหลงออกไปจากกลดอันที่จริงแล้วท่านก็เคยพบเจอนางเสือสมิงตัวนี้มาก่อนแล้วหน้านั้นที่ป่าอีกฝั่งหนึ่งเมื่อประมาณ2 ปีกว่ามาแล้วที่ท่านธุดงค์เข้าไปท่านได้ไล่เทศนาสั่งสอนไปพอสมควรถึงบาปกรรมการรบกวนการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์เจ้าและการฆ่าผู้อื่นซึ่งตอนนั้นนางเสือสมิงตัวนั้นก็เงียบและสงบไป จนท่านได้ธุดงค์ออกไปที่อื่นไม่คิดว่าจะมาพบเจอกับมันอยู่ที่นี่อีกดูท่าว่ามันคงจะจำท่านไม่ได้เสียแล้วคงจะไปฆ่าชาวบ้านอีกจนเจอกับคนที่เก่งกล้ากว่าไล่จนต้องหนีมาอยู่ที่นี่จากที่ท่านรู้มาก็คือพ่อแม่ของนางเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าเป็นที่นับถือของชาวบ้านในแถบนั้นมากแต่นางผู้นี้ก็ได้รับการสืบทอดวิชาอาคมมาจนหมดสิ้นก่อนที่พ่อแม่จะตายไป แต่ไฉนถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงไปได้ก็ไม่มีใครทราบ ขนาดฉีดน้ำพยายามจะยั่วยวนพูดจาเชิญชวนสารพัดอยู่นานพอสมควรแล้ว พระหนุ่มก็เริ่มจะรำคาญเพราะรู้ว่านางต้องการอะไร จึงได้หยิบเอาฝาบาตรใกล้ๆมือเขวี้ยงออกไปทั้งๆที่ท่านก็ยังนั่งหลับตาอยู่ แต่ว่าฝาบาตรก็ไปถูกเข้าเต็มๆใบหน้าของหญิงสาวนางนั้น จนสีหน้าของนางนั้นนิ่งเงียบแล้วก็เริ่มแสดงอาการโกรธเกรี้ยวขึ้นมา ชี้หน้ากะว่าพระหนุ่มไม่หยุดปาก เสียงดังลั่นไปทั่วบริเวณนั้น ดวงตาเริ่มแดงฉานออกฤทธิ์ออกเดช ร่างที่เห็นเป็นหญิงสาวกลับค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพลาดกรพุ่งกระโจนเข้าใส่พระหนุ่มหมายจะเอาชีวิตให้ตายตามที่ตั้งใจไว้ แต่ก็กระเด็นออกไปทุกครั้งที่กระโจนเข้ามา เมื่อทำอะไรไม่ได้ ก็ได้วิ่งกระโจนร้องคำรามไปรอบๆกลด เสียงร้องคำรามดังลั่นเข้ามาถึงในหมู่บ้าน จนชาวบ้านที่เป็นพรานรีบคว้าปืนชวนกันเข้าไปดู อีกอย่างจะได้ช่วยพระหนุ่มเอาไว้ได้ทัน แต่ว่าพลังเสียงของนางเสือสมิงนั้นมีพลังอำนาจอาคมอยู่ด้วย เสียงดังมากกว่าปกติทำให้ถึงกับปวดหูปวดหัวไปเลยทีเดียวจนต้องหาผ้ามาอุดหูกันเอาไว้ แต่กลับพระหนุ่มท่านไม่ได้รู้สึกอะไรเลย และอดทนกับนางเสือสมิงนั่น ในที่สุดท่านก็ลืมตาแล้วก็หยิบเอาเหยือกน้ำขึ้นมาบ่นบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็สาดโคมออกไปที่ร่างของนางเสือสมิงที่วิ่งไม่หยุดอยู่นั่น จนมันถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ท่านตั้งใจใช้น้ำมนต์ล้างอาคมที่นางเสือสมิงมีออกไปจนหมด จะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนหรือสร้างเวรกรรมเพิ่มขึ้นอีก นางจะกลับไปเป็นคนเช่นเดิมหรือว่าเป็นเสือสมิงต่อไปก็แล้วแต่จิตของนางเอง นางเสือสมิงนั่นนอนดิ้นพล่านอยู่ครู่เดียว ก็ลุกพรวดพราดขึ้นเตรียมทำท่าจะหนีเข้าป่า แต่ก็ยังก้าวเท้าออกไปไม่ไกลมากนัก เสียงปืนก็ดังระงมขึ้นตามๆกันมาหลายนัด จากชาวบ้านที่เป็นพราน6คนที่ตามกันมาทัน กระสุนปืนเกือบทุกนัดตรงเข้าไปที่ร่างของนางเสือสมิงที่หมดสิ้นอาคมขลังที่คุ้มกันตัวเองไปแล้ว นอนล้มลงดิ้นพล่านกรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความเจ็บปวด แต่ว่าเสียงนั้นมันเป็นเสียงของผู้หญิงจนพรานพวกนั้นถึงกับตกใจหน้าถอดสี ถอยหลังกลูดหลบออกมาทางพระธุดงค์หนุ่ม นางเสือสมิงนั้นล้มดิ้นชักลงและสำลักเลือดที่ทะลักออกมาจากปากและจมูก นอนตายอยู่ตรงนั้นในที่สุด สิ่งที่ทำให้พรานพวกนั้นถึงกับนั่งทรุดขาอ่อนตรงนั้นอยู่ใกล้ๆกับกลดของพระธุดงค์หนุ่มก็คือร่างของเสือสมิงนั้นค่อยๆกลับคืนสภาพกลายไปเป็นหญิงสาว และเป็นหญิงสาวอีกหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน พบเห็นกันเป็นประจำเกือบทุกครั้งที่เข้าป่า และชาวบ้านในแถบนั้นน่าจะรู้จักกันเกือบหมด จึงได้รู้ว่าที่พระหนุ่มท่านบอกนั้นเป็นความจริงทุกอย่าง โดยที่ชาวบ้านแถบนั้นอยู่ร่วมกับเสือสมิงมาตั้งนานแบบไม่รู้ตัว ถึงว่าหาตัวยังไงก็หาไม่พบสักที ไม่คิดว่าความฉลาดที่มันมีนั้นมันก็คือคนนี่เอง จบสิ้นเรื่องราวของเสือสมิงไปพระธุดงค์หนุ่มท่านก็อยู่บำเพ็ญภาวนาจนครบกำหนด ก็ได้เดินออกธุดงค์กลับวัดที่ท่านจากมา หลังจากนั้นก็ยังมีโอกาสได้กลับมาอีก เพราะความสงบเงียบของป่าแถบนั้น และเพื่อโปรดญาติโยมเพราะว่าช่วงนั้นวัดวาก็ยังไม่มี